ลูกค้าสะดวกสบายเลย
อุปกรณ์ต่างๆ คุณลูกค้า นี่ตามนี้เลย มีแผนให้เห็นแล้วค่ะ
ช่องชาร์จก็มีให้พร้อมๆคุณลูกค้า
ช่องชาร์จก็มีอยู่คุณลูกค้า
มีเปิดราคาไหมคะ
ขับขี่อุ่นใจไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดนะคะ
ค่ะ
รับไปไหมคะ500,000 บาท
ฝาท้ายไฟฟ้าตามนี้เลย
ฝาท้ายก็แบบไฟฟ้าออนไลน์ขอบคุณมากค่ะ30214เป็นผู้เปิดราคาขึ้นมาสู้ได้ตามได้ได้มากกว่าฉันค่ะ500,000 บาทมาแล้วขอบพระคุณนะคะ ไปต่อกดสู้ราคาได้กดได้กดต่อนะคะ500,000 บาทออนไลน์500,000 บาทนับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่ง
500,000 บาทนับสอง
นับสอง
มีท่านใดให้ราคาต่อได้2,000ที่ลานประมูลคู่แข่งมาทางร้านค่ะ502,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
502,000นับสองสู้ต่อกฎหมาย4,000ออนไลน์504,000นับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
504,000นับสอง
นับสอง
ที่ร้านค่ะสู้ต่อไหมคะสู้ต่อยกได้504,000หมายเลข30214 6,000ราคาปี506,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
506,000นับสอง8,000ไปลาน508,000ที่ลานก่อนค่ะ508,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
508,000นับสอง
นับสอง
เวลาประมูลมาก่อนนะออนไลน์สู้ต่อรบกวนอีกแล้วนะด้านหน้าค่ะ10ราคาเปลี่ยนออนไลน์510,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
510,000นับสอง
ใช่ค่ะ
2,000ราคาเปลี่ยน512,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
512,000นับสอง
นับสอง
สู้ต่อสู้ใหม่ยกได้เลยนะคะ512,000ออนไลน์หมายเลข4,000ค่ะ514,000นับหนึ่ง6,000ที่ลานนะ516,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
516,000นับสองที่ลานก่อนนะคะ
516
516ที่ลานก่อน ออนไลน์จ้า bid มาอีกรอบนะคะค่ะราคาที่ลานไปแล้ว8,000ออนไลน์518,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
518,000นับสอง
นับสอง
สู้ต่อไหมคะตอนนี้อยู่ออนไลน์นะคะสู้ต่อยกใหม่นะ518,000หมายเลข30214ไปต่อรีบ bid รีบสู้ได้ค่ะสู้ต่อเชิญได้518,000บาทลูกค้าออนไลน์สู้ต่อรีบยก518,000บาทนับ
เปลี่ยน
2022ที่ลานค่ะ522,000ลานประมูลสู้ต่อเชิญได้522,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
522,000นับสอง4,000ออนไลน์524,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
524,000นับสอง
นับสอง
สู้ต่อไหมคะสู้ต่อเชิญได้สู้ต่อยกนะคะ524,000หมายเลข 6,000ราคาเปลี่ยน526,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง
526,000นับสอง 8,000ออนไลน์528,000นับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
528,000นับสอง
นับสอง
สู้ต่อยกได้มีมากกว่านี้เชิญได้ค่ะ528,000หมายเลข30214ไปต่อรีบสู้นะคะได้นะ528,000ลูกค้าออนไลน์สู้ต่อรีบยก528,000บาทนับ
เปลี่ยน
30 ไปในร้านค่ะ530,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
530,000นับสอง2,000ออนไลน์532,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
532,000นับสอง
นับสอง
สู้ต่อไหมคะอีกสมัยไหมที่ร้านสู้ต่อยกได้ค่ะ532,000หมายเลข30214ไปต่อรีบสู้นะคะ532,000บาทออนไลน์30214ค่ะนับ
เปลี่ยน
4,000นะคะเปลี่ยน534,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
534,000นับสอง
นับสอง
6,000ออนไลน์536,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
536,000นับสองสู้ต่อยกใหม่นะคะสู้ต่ออีกรอบไหมคะ536,000หมายเลข30214ไปต่อรีบสู้ได้ค่ะ536,000บาทนับ
นับสอง เปลี่ยน
8,000นะคะเปลี่ยนในลาน538,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
538,000นับสอง
นับสอง
สู้ต่อไปได้40ออนไลน์540,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
540,000นับสอง
นับสอง
สู้ต่อไหมคะสู้ต่อยกได้นะ ตอนนี้540,000หมายเลข30214ไปต่อรีบสู้นะคะ540,000บาทออนไลน์นับ
เปลี่ยน
2,000ในร้านค่ะ542,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
542,000นับสองสู้ต่อไหมคะออนไลน์สู้ต่อ
นับสอง
bid นะคะได้มากกว่านี้เชิญได้ค่ะ542,000บาทลานประมูล4,000ออนไลน์544,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
544,000นับสองที่ร้านค่ะสู้ต่อยกนะคะ544,000หมายเลข30214ไปต่อรีบสู้นะคะ544,000มาออนไลน์นับ
นับสอง เปลี่ยนค่ะ
6,000ไปร้านค่ะ546,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
546,000นับสองสู้ได้ตามได้ได้มากกว่าเชิญค่ะ
นับสอง
ไปต่อขยับราคานะ546,000บาทลานประมูลนับ สามขายค่ะ
ราคาที่ราคา 546,000 บาท ลูกค้าท่านได้ไปขอดูหมายเลขนะคะ wristband นะคะหมายเลข 9133 ค่ะ 9133 ลูกค้าลานประมูลได้ไปที่ราคา 546,000 บาทยินดีด้วยนะคะ